แข็งเลย
ให้มีอันเป็นไปภายในสามวันเจ็ดวันนี้
มันเป็นคือมานี่ล่ะ เป็นน้ำหมอเชี่ยวเลยมันเป็นคือ มึงเด้อ
ของคนกินนี่แหละศักดิ์สิทธิ์
ฟูตรงไหนพี่จุดที่เจอ
ตรงนี้ครับ
โอ้โห
เหมือนน้องดิ้นตกลงไป
อ๋อ
ครับ
ก็คือตายมาหลายหลายชั่วโมงแล้ว
ใช่ไม่เห็น
โอ้นี่ไออันนี้ผ้าลีนมันอยู่นั่นลูกมันเสียออกอยู่นั่น
ไซบีเรียก็จะอยู่ห้องประมาณก็จะเปิด ไม่เป็น
โอ้ อืม โอเคครับ ยังกินข้าวไม่ได้
แต่ว่ายัง ขับเพิ่งโดนเมื่อวาน
อืม
อันนี้จะไม่ทัน
ช่วยได้ตัวนี้ตัวนี้ช่วยได้นะครับ รางจืดช่วย น่าจะโดนพร้อมกันไหมครับ
ไม่พร้อมครับไอตัวนี้ออกบ้านห้านาทีก็โดนเลย
อ๋อ
เขาน่าจะวางไว้
อันนี้โดนวันไหน
โดนเมื่อวานเหมือนกันครับ
เมื่อวานเหมือน
อย่างสมมติ
อันนี้พี่เอารางจืดช่วย เยอะไหมพี่รู้สึกว่า
ก็ต้มเป็นหม้อค้างไว้ครับ
อ๋อจนไล่พิษออกได้เนาะ
ครับ แล้วก็ไข่ประมาณนี้
ตัวไหนโดนบ้างครับ
ตัวนี้ตัวนี้ผมเก็บมาเลี้ยงตัวรถชนครับ ก็ตัวนั้น ตัวนี้เขาเขา เป็นหมาจรจัด
โอ้โห
ตัวนั้น
แรงเยอะจริงๆครับ จับใส่รางจืดรอด อืม แต่ดีเซลนี่ไม่เห็น
ดีเซลไม่เห็นก็ถ้าเห็นก็ช่วยได้
อืมผมไม่คิดว่ามันจะแรงเยอะขนาดนี้ ทีมกระเด็นเลย
มันดื้อครับ อันนี้
โดนก่อนดีเซล
แต่รอด
สองสามวันประมาณนี้หรืออาทิตย์หนึ่ง
แอร์ให้อยู่ทั้งวันเลยเหรอครับ
ใช่ครับเพราะผมก็ต้องผมทำงานด้วยอย่างสมมติรถลูกค้ามาผมก็จูนรถจูนอะไร
อืมขอถ่ายรูปหน่อยนะ ตัวเกือบทุกตัว อืม ช่วงเช้าเลย
ช่วง ช่วงเช้าอ่ะผมดูคลิปวิดีโอเพราะว่าหมามันต้องมากินข้าว
มามาเปิดอู่ อืม
อ่าแล้วนี้มันหาย
อืม
พอมันหายปุ๊บเนี่ย ผมก็เลยดูกล้องวงจรปิดเห็นน้องเข้ามาควดตรงนี้แล้วก็เห็นรอยน้ำลายตรงนี้
อืม
แล้วก็สั่งลูกน้องให้เดินรอบบริเวณอู่เลยไม่ไม่เจอ
อืม ครับ
ประมาณบ่ายสามเขาฟู
ตัวนี้ไม่โดนนะพี่นะ อืม ตัวนี้พันธุ์อะไรครับ
ตัวนี้น่าจะใส่ผสมพวกปลั๊กครับ
อืม เออ เอ้า เปิดใหม่เลยครับ
อันอันนี้ก็จะเป็นพันธุ์เล็กที่เขาอยู่ครับก็จะเปิดแอร์ไว้ให้ เขาก็อยู่ในห้องตลอด ตอนเย็นก็จะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ